วันนี้ อาหารไก่สำเร็จรูปหมด ก็เลยนำเฉพาะหญ้าบด แล้วก็ปลายข้าวแล้วก็ข้าวเปลือกนะคะ ผสมคลุกเคล้ากัน ให้ ให้เข้ากันดีนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ปกติจะใส่อาหารไก่สำเร็จรูปลงไปด้วย อพอดีวันนี้อาหารไก่ หมดค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่ หากมีข้าวแห้งแช่น้ำ ผสมลงไปด้วย จะทำให้ไก่มีน้ำหนัก ดีค่ะ ถ้าหากมีก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้จะพามาที่คอกไก่นะคะ เพื่อให้อาหารไก่ ไก่ อา อายุได้ประมาณ จะสี่เดือนแล้วค่ะ ตัวตัวตัวใหญ่แล้ว เราก็ให้ ข้าวเปลือกผสมลงไปด้วย จะ ได้เป็นการลดต้นทุน ค่าอาหาร ตอนนี้ไก่มีประมาณแปดสิบตัวนะคะ ไก่รุ่นนี้ตัว เมียจะเยอะกว่าไก่ตัวผู้นะคะ ไก่ตัวผู้จะหงอนสีแดงๆนะคะ แล้วก็โตเร็วน้ำหนักดี ส่วนตัวเมียจะไม่มีหงอน น่าจะซีดๆแล้วก็โตช้ากว่า ตัวก็เล็กกว่า น้ำหนักก็ น้อยกว่าไก่ตัวผู้ค่ะ ตอนไปซื้อ อที่ฟาร์มตอนแรก เราไม่ทราบว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย เจ้าของฟาร์มเขาจับให้ ก็เลยได้ไก่ตัวเมียมาเยอะ ตัวผู้ก็ได้มาน้อยค่ะ ไก่เบตงเป็นไก่ที่กินเก่ง กินเยอะ เจ้าของฟาร์มเขาจะรับซื้อ ในช่วงอายุ ห้าเดือน กับหกเดือนค่ะ ถ้าอายุไม่ถึงห้าเดือนหรือว่าหกเดือน เขาจะไม่รับซื้อนะคะ อายุห้าเดือนเขารับซื้อกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนอายุหกเดือนรับซื้อกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ ช่วงที่ เขายังเล็ก เราก็ ให้อาหารเสริม ให้หญ้าบด หรือว่า อื่นๆนะเศษอาหาร เศษข้าว เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนค่าอาหาร เพราะว่าเลี้ยงหลายเดือน กว่าจะได้ขายค่ะ อพอเดือนอ ที่ห้าหรือที่หก เราจะขายเราก็ค่อย อ ให้อาหาร เต็มที่ พื้นคอกไก่ ต้องเอาแกลบมารองให้หนาๆเลยนะคะ เอาปูนขาวมาโรยก่อน แล้วค่อยเอาแกลบมารองค่ะ ไก่จะได้ไม่เป็นโรค แล้วก็พอเขาถ่าย ลงลงไปบนพื้นจะได้ซับ แกลบจะได้ซับ อุจจาระของเขาไปด้วยค่ะ หากใครคิดจะเลี้ยงไก่เบตง อขอแนะนำให้เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ ไก่จะได้แข็งแรงแล้วก็ประหยัดค่าอาหารด้วย ที่บ้านเลี้ยงแบบปล่อยไม่ได้ค่ะ เนื่องจากสุนัขชอบกินไก่แล้วก็ชอบกัดไก่ ก็เลยไม่สามารถที่จะเลี้ยงแบบปล่อยได้ค่ะ จะนำไก่มาชั่งดูนะคะ ว่าจะได้กี่กิโล เอาตัวที่ โตปานกลางนะคะ เป็นไก่ตัวผู้ แต่ไม่ได้โตที่สุดเพราะว่าจับไม่ได้ ตัวนี้ได้ สองกิโลนะคะ เลยสองกิโลไปนิดนึงไม่ถึงขีดนะคะ สองกิโลกับครึ่งขีดค่ะ